ใส่แว่นแล้วไม่อยากดูแก่ ต้องการแว่นที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ต้องแว่นสายตายาว progressive ไทเทเนียมรุ่นทอครับ แว่นสายตายาว progressive เลนส์ไร้รอยต่อรุ่นนี้นะครับผมสามารถใส่เดินได้ใส่ขับรถได้นะครับ ดูจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ อ่านหนังสือครบจบเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในร่มนะครับผมเลนส์ใสปกติครับ เดี๋ยวผม test การออกแดดเปลี่ยนสีให้ดูครับ ออกแดดนะครับ เห็นไหมครับ เลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับผมลดการเกิดต้อแดดต้อลม ลดการแพ้แสงแสบตานะครับ ใส่ขับรถกลางคืนยังช่วยลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถด้วยนะครับทำให้มุมมองในการขับรถตอนกลางคืนนะครับ คมชัดขึ้นอีกต่างหากนะครับผมแนะนำแว่นสายตายาว รุ่นทอนะครับ ตัวนี้นะครับผมกรอบแว่นวัสดุไทเทเนียมด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ มองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดนะครับผมไม่ทราบสายตายาวของตัวเอง ลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ครับ ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์สำหรับวัย 40 บวก มีหน้าร้านให้บริการ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นรอรับได้เลย สั่งออนไลน์ส่งภายใน 3 วัน